สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เต็นท์รถตี๋ท็อปกันของเรา วันนี้มานำรถมือสองรถสวยคุณภาพดี วันนี้มานำเสนอเลยคันนี้เลย ISUZU เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สาม Z V G S คันนี้มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ ค่างวดผ่อนเบาๆ สบายๆเลย อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่เลยมาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ Z V G S All New เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยชุดแต่งเลยแต่งสวยนะ เครื่องคันนี้แต่งสวยภายในเป็นเบาะหนังสำหรับ Z V G S ตัว All New ปี สองพันสิบสาม นี่ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท All New อ่ะ ไปดูห้องเครื่องกัน เป็น Open Cab นี่เลย ดี ไอ ดี Turbo Inter Cooler เครื่องยนต์ สองจุดห้า ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์เพจตี๋ท็อปกันของเราด้วย สวัสดีครับ